Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับโอเคครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม One Punch Man นะฮะแล้วก็เรามาอยู่ใน ID หลักนะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะ LUNG YUT นะฮะจะมาปั้นอาวุธเกโลนะฮะให้มันเป็น 3 ดาวหรือว่าเราจะมาทำอุปกรณ์ของมันอัปเกรดอุปกรณ์ของมันนั่นเองนะครับผมแล้วเราจะมาดูว่ามันเพิ่มอะไรมาบ้างแล้ว skill effect นะครับผมในการเล่นในการ PVP เนี่ยมันจะหล่อเท่ขนาดไหนแล้วมันจะดีขนาดไหนนะทุกคนไปก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปผมขอแนะนำร้านเติมเกม Richman Shop การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 300,000 คน ซื้อคูปองเกม One Punch Man ได้ถูกกว่าในตัวเกมเติมได้ทั้งผ่านไลน์และเว็บไซต์ เติมผ่านทางเว็บไซต์สามารถผ่อนได้สูงสุด 10 เดือนกันเลยทีเดียวนะครับผมเพียงทักไปที่ Line @Richman Shop เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% ต้อง Richman Shop เท่านั้นเดี๋ยวผมก่อนอื่นเนี่ยขอเข้าไปตู้ที่มันมีเปิดเอาอาวุธของมันกันก่อนนะครับผมก็ตอนนี้ผมมี เราต้องมาที่อัญเชิญเฉพาะนะครับผมมาที่ไอเทมเฉพาะกำจัดเวลานะฮะก่อนอื่นเนี่ยเราไปดูรางวัลก่อนสิมันมีอะไรบ้างหลังจากที่ LUNG YUT เนี่ยไม่ได้เข้ามาหลายอาทิตย์แล้วนะครับผมก็มีเศษโซฟาหรือว่าเศษอุปกรณ์ของมันนั่นเองแล้วก็มีเศษสีทองเศษสีม่วงนะครับผมแล้วก็มีที่สำคัญมันจะมีอาวุธของเจ้าตัวซามูไรนะครับผมคือดาบสว่านนะได้เป็นอันมาเลยแล้วก็อาวุธของบีดคิงแล้วก็สนับแขนของกอริลล่านะครับผมซึ่ง มันก็ถือว่าดีไหมก็ไม่ดีเลยนะครับผม <laughs> รางวัลลำดับที่2นี่จะประมาณนี้นะมันจะมีกล่องอันนี้มาก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะจากที่ผ่านๆมานะครับผมแล้วก็ ตั๋วดาวกระจายของ LUNG YUT เนี่ยมีอยู่89นะผมก็จะใช้ประมาณ70ก็พอแล้วนะครับผมเพื่อที่จะให้มันอัปเกรดเป็นอุปกรณ์3ดาวนะครับผมแต่ถ้าเกิดผมเล่นแบบแต่ก่อนที่เล่นมานะฮะก็น่าจะใส่สุดเลยนะครับผมแต่ตอนนี้คือแบบปลงและไปเล่นไปเรื่อยๆนะเอาความสนุกสนานดีกว่านะฮะเล่นเกมอย่าให้เกมเล่นเรานะครับอย่างที่กายหงิดได้บอกไว้นะทุกคน LUNG YUT ก็เอาแบบนี้เลยละกันเล่นเกมอย่าให้เกมมาเล่นเรา <laughs> โอเคไปกันเลยครับขอไปเร็วเลยนะตอนนี้เดี๋ยวจะต้องไปตีบวกอีกปราบก็ให้เศษโซฟามา1ชิ้นมาจัดมาดิจัดมาดิจัดมาดิแบบเบิ่มๆมาไปเร็วเลยนะทุกคน อยากได้เศษม่วงแต่เศษม่วงมันไม่มาปั๊บน่าจะครบแล้วมั้งเนี่ยครบแล้วป่ะมาไหลวิ่งปรี ดเบะเรียบร้อย ครบถ้วน เราได้มาแล้วครับผมอาวุธของเกียโลครับผมเป็นโซฟานะ เป็นพูดง่ายเรียกว่าเป็นหัวหน้าของมนุษย์ปีศาจหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่แน่ใจ <laughs> ก็ตอนแรกก็เหมือนจะเป็นหัวหน้านะเพราะว่าเกียโลเนี่ยผมเห็นอยู่ท้ายๆเลยนะทุกคน มา เรียบร้อยแล้วเราได้แล้วทีนี้เรามาที่ตัวละครของเรานะฮะ ปั้นมาตอนนี้พลัง15ล้านแล้วนะสำหรับกิโลนะก็ค่อยๆฟาร์มนะไม่ได้เร่งนะถ้าเกิดเป็นแต่ก่อนผมก็อาจจะเป็น5ดาวไปแล้วอะครับถ้าเกิดเป็นแต่ก่อนนะตอนนี้เหลืออีก2ช่องนะก็เต็มแล้วนะทุกคนนะทักษะผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะค่อยๆปั้นค่อยๆเล่นไปนะฮะ มาเรียบร้อยนี่ตีบวกไปดิตีบวกไปดิเรียบร้อยฮะ บัฟก็ให้ บัฟก็ให้เรียบร้อยครับโจมตี 22% มันก็เพิ่มมาอีก 10% เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูที่ skill ulti นะครับผมของมันนะ ulti อยู่ตรงไหนวะทุกคนนี่ passive อันนี้คือ นี่ครับผม skill ulti ครับผมก็จะเพิ่มใบนะครับผม แบบสุ่ม2คน1รอบนะฮะไม่สามารถ ใช้ ulti ได้ ulti นะไม่ใช่ ulti นะก็มันจะใบ้3มันจะใบ้3นะฮะผมเหมือนมันจะใบ้3นะ ใบ้3นะแต่นี่มันเขียนว่าเป้าหมายแบบสุ่ม2คนอันนี้ผมงงว่ะแต่ตามข้อมูลที่ผมได้มาเขาบอกว่ามันจะใบ้3แล้วก็ damage จะขึ้นมาเป็น 250% นะครับผม เฮ้ยถือว่าโกงนะถ้าใบ้3มันก็คล้ายๆกับว่า มันจะ stun เหมือนเกียววินนะแต่เกียววินนี่คือ stun ไม่ให้ออกเลยแต่ใบ้นี่ก็คือการที่ตัวละครโดนใบ้น่ะมันจะไม่ได้ ออก skill ulti นะมันจะตีแบบ ตีธรรมดานะตีมันออกอยู่แต่มันตีธรรมดานะถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมอ่านอีกทีนึงนี้โอกาส 100% ที่จะทำให้เป้าหมาย หลัก และเป้าหมายแบบสุ่ม2ตัวอ๋อเป้าหมายหลัก1ตัวแบบสุ่มอีก2ตัวก็เป็นใบ้3นั่นเองนะผมเข้าใจอะไรผิดวะก็คือการใบ้มันมีวงเล็บอยู่แล้วว่าไม่สามารถใช้ ulti ได้นั่นเองนะก็สรุปแล้วใบ้3นะทุกคน ใบ้3นะจาก2เป็น3นะครับ ผมอะไรเนี่ยผมไปอ่านอะไรไม่รู้เรื่องเองนะต้องขออภัยด้วยนะครับผมทุกคนไป ก็ไม่ได้ตี PVP มานานแสนนานซะเหลือเกินนะครับผมสำหรับเจ้าตัวกิโลกิโลให้ที่ผมไปดูดิกิโลกิโลของผมนะฮะ15 ล้านใช่ไหมแล้วก็ผมปั้นเต็มแล้วนะตอนนี้ ปั้นเต็มแล้วก็ถือโอกาสดูไปเลยแล้วกันก็ใส่เป็นโจมตี4ชิ้นเลยนะครับผมเซตไซบอกนะฮะการ์ด buff ก็หาโยกมานะไม่ได้ทำอะไรมากหาโยกมาได้เป็นโบนัสต่อสู้3แถวโบนัส HP 1แถวนะฮะ มา ไปเราไปเข้าไปด่านไหนดีไปด่านลานประลองของเซิร์ฟดีกว่าอันดับ2เป็นใครนะอันดับ2เป็นใครนะเฮ้ยมันหมุนนานมันวิดพื้นนานเหลือเกินนะฮะมาครับทุกคนเดี๋ยวเราลองมา PVP ดูนะครับผมโดยผมจะไปตีกับ เต้พระราม7กันแล้วกันนะฮะตีกับเต้พระราม7ลองดูแล้วครับผมว่า skill มันจะเป็นแบบไหนมันจะหล่อเท่ขนาดไหนนะทุกคนสำหรับเจ้าเกียโล SSR บวกนะครับผมมาเป็นแฟตของผมจะได้เปิดก่อนนะฝั่งเต้พระราม7ก็คงจะปล่อยวางแล้วก็ปล่อยมือแล้วหรือเปล่าครับเพราะว่าไม่ได้เปิดทั้งแฟตแล้วก็ไม่ได้เปิดทั้งเกียร์โลด้วยนะผมแสงแฟตโจมตีทุบไป11ล้านฮะเน้นๆ11ล้านเน้นๆเจ็บทุกดอกครับผมเจ็บทุกดอกฮะต่อไปฮะก็เป็นทางคิงของทางฝั่งเต้ครับผมไล่ตีมาแล้วก็ตามด้วยฟินิกดิงเวหา อาจารย์จิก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 โอ้โหครับ damage ไม่มีเลยครับผมขึ้นซุปเปอร์ทะเลนิเคติครับผมมาแล้วตามด้วยแซ่ฟาดทลายบุผาจากโกแคทสึของ LUNG YUT ครับผม6ล้าน4แล้วก็คำสั่งทำร้ายจากเกียโร SSR บวก ปับติดใบฮะติดใบตัวไหนเอ่ยสีม่วงๆอยู่บนหัวนี่เนี่ยติดใบไปที่ด้วงติดใบนะฮะโอ้โหแล้วก็ระบำข้างพินาศจังหวะนี้ด้วงทุบหน้ามาหนึ่งทีแล้วก็เป็นอะตอมิกนะฮะติดใบด้วยนะฝั่งนู้นแล้วก็เป็นเจ้านกฟินิกครับผมฟินิกแมนนะฮะติดใบเหมือนกันนะฮะแล้วก็เป็นโกแค่สื่อได้ ulti มาครับผม1ล้าน damage ครับผม1ล้านหรือ10ล้านนี่แหละมองไม่ทันทุกคนมาครับผมปั๊บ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 โอ้ย38ล้าน damage โอ้โห38ล้าน damage โอ้เป็นเยอะอะไรขนาดนี้ เยอะมากครับผมโอ้โหนี่เกียร์โลผมเพิ่งปั้นเองนะฮะไป38ล้านแล้วทุกคนนี่เนี่ยหิ้วไปเลยหิ้วไปเลยเอาเขาหิ้วเราบ้างครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้ต่างคนต่างหิ้วแล้วก็คิง ulti ไปหนึ่งทีครับจังหวะนี้มาไปเชิงเทียนตีไป2ล้าน4ครับผมเทียนตีไปอีก5ล้าน2โอ้โหโคตรเยอะโคตรเยอะเทียนทุยเทียนตีเยอะจัดตี damage แรงจัดเลยทุกคนมาโอ้โหครับมาไปกันต่อเลยจังหวะนี้ก็เป็นอะตอมิกเห็นไหมได้ตีธรรมดาฮะได้ตีธรรมดาแล้วก็ดอก2ออกมาก็เป็นไล่ ulti ป้าไปหนึ่งทีครับผมล้าน8ฮะโอ้โห มันจัดเลยฮะจังหวะนี้ก็ใส่ฟาทลายภูผาโกเคเซอร์โอ้โห117ล้านทุกคนอู้บ้าไปแล้วโกเคเซอร์แย่งซีนเจ้าตัวเกียร์โลไปแล้วนะฮะ <laughs> นี่นะตีธรรมดาไปหนึ่งทีครับผมมานี่ควรไปครับอะตอมิกติดโล่ไปแล้วนะอะตอมิกติดโล่นี่เชิงเทียนไปครับผม2ล้าน2ฮะ มาครับนี่เนี่ยตีธรรมดาไปฮะตีธรรมดาไปฮะหนึ่งทีครับผม เหมือนว่าตอนนี้ครับผมเกียร์ไม่ใช่เกียร์โลดีเป็นเกียร์ริวกันชุบฝั่งนู้นนะติดนะฮะติดโควิดเอ้ยไม่ใช่ติดใบครับผม โอ้โหจังหวะนี้มาครับผมไปกันต่อนี่แน่โอ้โหนี่เนี่ยมาแล้วครับผมคำสั่งทำลายของเจ้าเกียโรนะฮะ SSR บวกอยู่ที่27ล้านฮะตอนนี้โอ้โหแบะแบะกันเป็นแถวกันเลยทีเดียวนะฮะมาไปกันต่อครับผมจังหวะนี้คำสั่งทำลายล้างของเกียโรครับผม ป๊าบเข้าไปโอ้โห4 ล้าน 1ฮะ4 ล้าน 1ฮะทุกคนนี่เนี่ยตีเข่าไปหนึ่งทีครับตีเข่าไปหนึ่งทีไม่ได้ออก ulti ฮะไม่ได้ออก ulti นะสำหรับเจ้าตัวโกเคสึของฝั่งเต้เนี่ยพลังดูนไปแล้วก็ตามเป็นที่ฟินิกดิงเว้ยฮะไปจังหวะนี้ครับผมคาบไปดิคาบโอ้โหเรียบร้อยไม่ตายติดโล่ครับขึ้น super telekinetic แบมไปอีกหนึ่งทีครับผม1,800,000ตามด้วยแซ่ฟาทลายภูผามาแซ่ฟาทลายภูผา77ล้านคำสั่งทำลายของเกียโรมาดู damage รอบนี้กันนะ damage รอบนี้ไม่เข้าทุกคน damage รอบนี้ไม่เข้านะแต่ไม่เป็นไรครับเรามีแฟตแสงแฟตโจมตี ฟาบก็ให้หนึ่งทีครับผม14ล้านนะแฟตแรงจัดเลยนะ14ล้านทุกคนแล้วก็ข่วนไปหนึ่งที7 ล้าน 9ครับข่วนไปหนึ่งทีโดยกาโร่หัวแดงแรงฤทธิ์ครับผม7 ล้าน 9ฮะมาโอ้โห โดนฮะโอ้โหหิ้วไปอีกแล้วหิ้วไปอีกแล้วแต่ทางฝั่งนู้นก็ฟินิกโดน ตีไปหนึ่งทีครับตีไปหนึ่งทีนะจังหวะนี้ยังไม่ได้หิ้วนะครับผมขึ้น super telekinetic ทางฝั่งเต้บ้างครับมาครับผมแซ่ฟาดทลายภูผาจังหวะนี้ทุบไปหนึ่งที62ล้านฮะค่อนข้างแรงเลยทีเดียวครับผมคำสั่งทำลายของกิโลโอ้โหออก ulti บ่อยจัดอะ คือมันออก ulti บ่อยเกินไปหรือเปล่าเนี่ยทุกคน <laughs> ฟินิกดิ่งไปหาป้าไปหนึ่งทีครับผมโอ้โหฟินิกของเต้ครับตีธรรมดาไปครับโอ้โหมาครับผม ทุบไปหนึ่งทีครับผม3 ล้าน 5ครับผมโอ้โหนี่เขายังใช้ด้วงอยู่เลยเนี่ยมาครับผมทีนี้โกเคสึเบ้ามาหนึ่งทีไม่เข้าเลยฮะติดหลบหลีกอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมใน meta นี้โอ้โหเล่นกันหลาย turn จัด 22 ล้าน 5โอ้โหควรไปหนึ่งที5 ล้าน 3หรือเปล่าหรือ53ล้านโอ้โหผมมองไม่ทันเลยทุกคน damage มันแบบคือมันล้นจออ่ะโอ้โหโดนหิ้วครับตอนนี้โหแฟดผมโดนหิ้วไปแล้วนะฮะระบำข้ามพินาศจากทางด้วงของฝั่งเต้ทุบมาที่เกียโรของผมเฮ้ยเกียโรของผมเมื่อกี้มันตกจากโซฟาด้วยทุกคนฟินิกดิ่งเวหามาครับผมนี่โอ้โหปวดเหมือนกันนะปวดเหมือนกันนะฟินิก SSR บวกปวดเหมือนกันนะทุกคนระบำข้างพินาศทุบไปอีกหนึ่งที3 ล้าน 5ครับผมตามด้วยไส้ฟาดทลายภูผาจากฝั่งเต้ทุบไปหนึ่งที4 ล้าน 9ครับผม4 ล้าน 9แล้วยังไง4 ล้าน 9แล้วยังไงโอ้โหไม่จบสักทีครับตอนนี้แฟดผมโดนหิ้วยังไม่ได้กลับมาเลยครับผมย่อยยับในบัตรเดียวอาตอมิคิซึม25 ล้าน25 ล้านครับผมมาย่อยยับในบัตรเดียวบ้ามเข้าอีกที31โอ้โหเต้เอาเรื่องว่ะเต้เอาเรื่องว่ะ damage อะตอมโคตรแรงทุกคนแฟ่ฟาดทลายภูผาจัดไปที่68ล้านโอ้โห68ล้านนะเฟ้ยระบำข้ามพินาศของทางด้วงเต้ครับผมเต้ด้วงทุบไปอีกหนึ่งทีครับผม2 ล้าน 7เอาสรุปเลยแฟดผมไปแล้วไม่กลับมาเลย แฟดไปแล้วไม่กลับมาเลยทุกคนโอ้โหอะไรครับเนี่ยมาไปกันต่อฮะคือ super telekinetic ทุบไปหนึ่งทีครับผม15ล้านนะครับผมคิงไปแล้วโอ้โหไปแล้วแต่ก็กลับมาว่ะไปแล้วแต่ก็กลับมาแต่ไม่เป็นไรฟินิกของเราดิ่งไปต่อครับฟินิกของเราดิ่งเวหาพระสุธาพื้นนภามหานครไปนะครับผม <laughs> คลื่นซูเปอร์ทุบไปอีกหนึ่งทีครับผมทีนี้คิงนอนไปแล้วนะนอนไปแล้วจะกลับมาด้วยแต่ตอนนี้เตะไปก่อนครับผม75ล้านโอ้โหคิงนอนครับคิงนอนนานจัดเลยคำสั่งทำลายครับผมจากทางเกียโลของ LUNG YUT ครับผมโอ้โหคิงนอนอุ้ยดูคิงมันยังนอนอยู่เลยอ่ะเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันจะลุกขึ้นมาอีกครับผมกาโลครับผมกาโลฟาดไปหนึ่งที ulti ไปที่6,600,000นะฮะไปแล้วฮะ คิงไปแล้วฮะเมื่อกี้มันนอนยาวจัดเลยทุกคนฟินิกดิ่งเวหาจังหวะนี่โอ้โห4 ล้าน 2 4 ล้าน 2แล้วยังไงนี่เนี่ยตีเข่าธรรมดาครับผม นะฮะโกเคสึตีเข่าธรรมดาแล้วก็ด้วงตีธรรมดาไปหนึ่งทีครับผมยังเอ้าแฟดมาเอ้าทำไมแฟดมาตอนนี้วะเนี่ยงงจัดได้ดิ <laughs> โอ้โหเรียบร้อยครับแฟดมาแย่งซีนไปเลยฮะคือแฟดมาทีเดียวทางฝั่งเจ้าเกริวการชุบของทางเต้นี่ตายเลยนะฟินิกดิ่งไปหาของ LUNG YUT บ้างครับผมน่าจะเป็นการ ulti ไปใส่ด้วงแล้วฮะจังหวะนี้แล้วก็ตามด้วยขึ้น super telekinetic ไปหนึ่งทีครับผมมาตามต่อด้วยแส้ฟาดทลายภูผามหานคร75 ล้านหรือ7 ล้าน 5วะดูไม่ทันอีกแล้วทุกคนปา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 เข้าให้12ล้านนะครับกาโลเกียโลเกียโลครับผม12ล้านแล้วผมจะไปกาโลกาโลเฉยเลยว่ะมา จังหวะนี้ครับผมแซ่ฟาดทลายภูผาทางฝั่งเต้ครับผมป้าไปหนึ่งที9 9 9อะไรวะ9ล้านฮะคำสั่งทำลายของเกียโรอีกหนึ่งทีครับคำสั่งทำลายของเกียโรอีกหนึ่งทีไปที่25ล้านแล้วก็ควรแตกไปดิ เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมเฮ้ยเรียบร้อยไหมเอ้ยโดนยิงมาครับผมเรียบร้อยครับโอ้โหตึงจัดฮะโอ้กี่ turn วะน่ะโอ้โหมัน3 turn เองนะทุกคนแต่ว่าทำไมมันรู้สึกว่ามัน ulti บ่อยจริงๆครับผมการไล่ ulti ของทางฝั่ง เรานี่คือ ulti แบบรัวๆเลยนะฮะแต่จริงๆแล้วมันแค่3 turn นะฮะเพื่อภาคจนเหนื่อยเลยทุกคน <laughs> โอเคครับผมก็เรียบร้อยนะสำหรับเกียโร่นะฮะ ก็ส่วนมากคนก็จะข้ามนะตัวละครตัวนี้ครับผม เพราะว่ามันมีตัวละครที่จะเข้ามาแก้ทางได้ก็คือเป็นราชาทะเลลึก SSR บวกนั่นเองนะครับผมหรือว่าราชาซีฟู้ดร่าง2นะครับผม ทุกคนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกียโร่นะฮะใครข้ามหรือใครเอาหรือใครไม่เอาอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมส่วนวันนี้ LUNG YUT ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNG YUT Channel แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับ LUNG YUT Channel ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย